สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ นะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม หรือว่าเข้าอยู่ในช่วงครึ่งหลังของปีพศ สองห้าหกแปด นะครับเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว อีกไม่กี่เดือนก็จะ เวียนบรรจบมาถึงซึ่งอะไรครับการเฉลิมฉลองปีใหม่ เหตุการณ์ทั่วโลกในประเทศไทย ในอาเซียนก็มีมากมายเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องติดตาม แล้วก็ร่วมกัน มีบทบาทในการจรรโลง นะครับความสงบเรียบร้อย และการมีมิตรไมตรีต่อกันและกันนะฮะในฐานะเป็นเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ประเทศไทยกับกัมพูชา ก็ดูจะมี ปัญหาขัดแย้งกันอยู่ ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา แต่ก็อยากจะขอเตือนความจำเตือนสติว่า มิใช่เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศ แล้วก็มิใช่เป็นเรื่องระหว่างชาวไทยกับชาวกัมพูชา ทั้งประเทศของเราทั้งสองประชาชนพลเมืองทั้งสองเราไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร นะครับเรามีความเป็นพี่น้องกัน มีความคล้ายคลึงกันมากมาย ในทั้งในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ทั่วๆไป แต่ประเด็นปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นนั้นมันก็สืบเนื่องมาจากการขัดแย้ง ระหว่างสองผู้นำ หรือสองตระกูลการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ของทั้งสองประเทศ คือการขัดแย้งระหว่างตระกูลฮุนของกัมพูชา กับตระกูล ชินวัตรของราชอาณาจักรไทย และเมื่อเขามีความขัดแย้งกัน และโดยที่เขาเป็นผู้นำประเทศด้วย เรื่องมันก็ ไหลออกมาจากการขัดแย้งส่วนตัว มาสู่การทำให้เสมือนว่าเป็นการขัดแย้งระหว่างสองประเทศและก็สองประชาชน แต่เมื่อเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไร นะครับเราก็จะต้องวางตัวให้ออกห่างมานิดหนึ่ง อย่าเข้าไปร่วมสังฆกรรมด้วย อย่าคล้อยตามไปกับการโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าการยุอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา สองผู้ยิ่งยิ่งใหญ่สองตระกูลผู้ยิ่งใหญ่แห่งการเมืองไทยกัมพูชา คือตระกูลฮุน กับตระกูลชินวัตรเขามีปัญหากัน เขาก็จะต้องแก้ปัญหากันเอง เรานั้นในฐานะประชาชนพลเมืองทั้งไทยและกัมพูชาก็จะต้องออกมาเรียกร้อง ต้องบอกกับผู้นำทั้งสองประเทศจะเป็นชินทักษิณชินวัตรก็ดีหรือว่าฮุนเซนก็ดีว่าอย่าเอาเรื่องส่วนตัว มาพัวพันกับผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศ ความเป็นมิตรไมตรีความสงบเรียบร้อย ระหว่างชาวไทยกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าฮุนเซนจะพูดอะไร นะเขาจะไปทะเลาะเบาะแว้งกล่าวหา ติเตียนเหยียดหยามตระกูลชินวัตร ก็ให้เขาทำไปเราไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของตระกูลชินวัตรโดยคุณทักษิณ หรือจะนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะโต้ตอบแก้ปัญหากันไปเอง แต่พวกเราชาวไทยชาวกัมพูชาต้องอยู่ห่างๆมาระยะหนึ่ง ไม่ต้องไปเต้นแรง เต้นกาด้วยแต่ระหว่างนั้นนะครับเราก็จะต้อง เตรียมตัวให้พร้อมเพรียง นะครับ เพราะเรายังก็จะต้องมุ่งหน้าในการพัฒนาประเทศของเรา แล้วก็หาความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นภาระหน้าที่ของกองทัพไทยเป็นสำคัญ เพราะว่ากองทัพไทย โดยเฉพาะกองทัพบกมีหน้าที่ที่จะปกป้อง ความมั่นคงความสงบเรียบร้อยของชาวแดนไทยทั้งหมด เป็นหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหน้าที่ที่ มีความชอบธรรมเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นฝ่ายกองทัพไทย ก็จะต้องอะไรครับตั้งกองกำลังตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ให้เพียบพร้อมมั่นคง นะฮะเป็นเรื่องที่จะต้องให้ฝ่ายกัมพูชาได้ตระหนักว่าอย่าได้มาหาเรื่องหาราวใดๆทั้งสิ้นเพราะฝ่ายกองทัพไทยมีความพร้อมที่จะตอบโต้ได้ ให้เขารับทราบซะก่อนว่าอย่าได้ลุกล้ำอย่าได้มายุแย่อย่าได้มาหาเรื่องหาราวอะไรเลย เขาไม่สามารถที่จะเอาชนะกองทัพไทยได้เพราะกองทัพไทยมีความพร้อมและกองทัพไทยได้รับการสนับสนุนจากปวงชนชาวไทยอย่างเต็มที่ นอกเหนือจากการวางกองกำลังให้พร้อมตลอดแนวชายแดนไทยแล้วเนี่ยกองทัพก็มีหน้าที่ควบคู่กันไปด้วยคือการขจัดอาชญากรรมข้ามชาติทุกประเภท ขบวนการ ค้ามนุษย์ขบวนการลักลอบ แรงการอะไรครับเคลื่อนไหวของแรงงานเถื่อน ขบวนการของอะไรครับ การค้าของเถื่อนสัตว์เถื่อน นะฮะเอาหงอาหารพืชผักผักอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เชื้อเพลิงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นภาระหน้าที่ของกองทัพไทยที่จะต้องสกัดสกั้น แล้วก็ปราบปราม นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเธอทางด้านฝั่งกัมพูชา เป็นบ่อนการพนัน เป็นศูนย์ call center ที่หลอกลวงประชาชน ฝ่ายกองทัพก็ต้องมีหน้าที่ ที่จะร่วมในการ ดำเนินการในการจะขจัดนะครับ สถานที่ที่เป็นพยันตรายต่อความมั่นคงปลอดภัย และก็ต่อชีวิตของปวงชนชาวไทย รวมทั้งชาวต่างประเทศที่อาจจะถูกหลอกลวง เข้าไปอยู่ใน call center แล้วก็กลับกลายมาเป็นแรงงานทาส เพราะฉะนั้นฝ่ายกองทัพ นะฮะก็จะต้อง ขจัด สิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่จะเข้าไปก่อสร้างทำนุบำรุงบ่อนคาสิโน และก็ศูนย์ call center ทั้งหมด จะเป็นเรื่องน้ำประปาไฟฟ้านะฮะเสาอากาศสำหรับการติดต่อทางด้านโทรศัพท์มือถือ ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับแล้วก็รวมทั้งในการที่จะตรวจสอบ การเคลื่อนไหวของรถบัสรถตู้ ที่จะพาคนไทยข้ามไปที่เขตแดน ไทยไปที่เขตแดนกัมพูชาแล้วไปถูกหลอกลวงตกเป็นแรงงานทาสหรือจะไปเล่นการพนัน โดยที่ ไม่มีการตรวจสอบว่าคนไทยที่ไปเล่นการพนันที่ฝั่งกัมพูชานั้นเสียภาษีรายได้หรือเปล่า แล้วเอาเงินเอาทองมาจากไหนแล้วจะนำเงินติดตัว จากฝ่ายไทยไปที่ฝั่งกัมพูชามากน้อยแค่ไหนเอาเงินที่ไหนมาเล่นการพนัน แล้วจะโอนเงินจาก ธนาคารของตัวเองไปที่ฝ่ายกัมพูชาอย่างไรเป็นการลักลอบ เงินตราของไทยหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายกองทัพสามารถที่จะมาช่วยสกัดกั้นความไม่ดีงามทั้งหลายทั้งสิ้น นะฮะแล้วก็จะต้องช่วยกันในการที่ให้พวก call center หรือบ่อนคาสิโนไม่สามารถที่จะคงอยู่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้ นั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย ของประเทศไทยและความมั่นคงปลอดภัยของ คนไทยโดยทั่วๆไปนะครับแล้วเป็นการสกัดกั้นพวกมิจฉาชีพทั้งหลาย ไม่ให้มา อะไรครับเอารัดเอาเปรียบคนไทยหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่ถูกหลอกมาที่ประเทศไทยแล้วก็ถูกนำพาตัวข้ามเขตแดนไปยังศูนย์การพนันก็ดีศูนย์ call center ที่กัมพูชา นะครับอันนี้ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ก็อยู่ภายใต้การรับรู้ การได้มีส่วนได้ส่วนเสียของสมเด็จฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชา แต่คู่ขนานกันไปนั้นฝ่ายกองทัพก็คงจะมีหน้าที่ ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรรายย่อย ในการทำมาค้าขายณตรงชายแดน นะครับ ก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรของกัมพูชา เข้าขายสินค้ามาที่ไทยและในแง่กลับกันฝ่ายไทยก็ไปขายได้เพื่อให้ชีวิตชาวบ้านทั้งสองฝ่ายฝากของชายแดนไทยนั้นมีความสงบราบรื่นไม่ถูกผลกระทบจากการขัดแย้งระหว่างฮุนเซนกับทักษิณชินวัตรนะครับและไม่ถูก ปิดกั้น การที่จะไปมาหาสู่ทำมาค้าขาย นะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพ เพื่อความอยู่รอดของชาวบ้านกัมพูชาและชาวบ้านไทย เพราะฉะนั้นนะครับเรื่อง การรักษาความมั่นคงปลอดภัยการอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนั้น เป็นภารกิจสำคัญของฝ่ายกองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพบก นะครับก็อยู่ในวิสัยที่จะกระทำการได้นอกเหนือจากการป้องกันประเทศเป็นการปรามฝ่ายกัมพูชามิให้ลุกล้ำอธิปไตยหรือหาเรื่องหาราวกับฝ่ายไทยเป็นอันขาดก็ขอถือโอกาสนี้ขอเชียร์กองทัพไทย มาณที่นี้ด้วยและขอให้ทำงานอย่างเข้มแข็งเต็มที่สุดความสามารถนะครับขอบคุณมากครับ